สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาชานะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการคัดลายมือและการประสมคำด้วยสระเอะนะคะสระเอะก็มีตัวอะไรคะลูกตัว เอ กับตัวอะนะคะ เอ อะ เอ เราอ่านว่าสระเอะนะคะ นักเรียนคะมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดคุณครูไม่อ่านให้นักเรียนนะคะลูกนักเรียนก็ศึกษาพร้อมๆกับผู้ปกครองนะคะ ดูจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดนะคะลูกข้อที่หนึ่งนักเรียนบอกความหมายของคำที่ประสมด้วยสระเอะได้นะคะลูกข้อที่สองนักเรียนสามารถที่คัดลายมือคำที่ประสมด้วยสระเอะตัวบรรจงเต็มบรรทัดหัวกลมตัวเหลี่ยมนะคะลูกข้อที่สามนักเรียนสามารถเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอะได้นะคะทั้งที่ไม่มีตัวสะกดแล้วก็มีตัวสะกดนะคะข้อที่สี่นักเรียนคะนักเรียนมีความรับผิดชอบต่อการทำงานนะคะลูกมีการบ้านนักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้ต้องคุณพ่อคุณแม่มาบอกบ่อยๆนะคะลูกเราเป็นเด็กดีเราทำได้เองนะคะ ต่อไปค่ะสาระสำคัญนะคะการเขียนคำต้องเขียนให้ถูกต้องและสวยงามเหมือนการคัดลายมือเมื่อกี้นะคะลูกก็ให้หัวกลมตัวเหลี่ยมแล้วก็เรียบร้อยนะคะต่อไปคำสระเอที่มีความหมายส่วนใหญ่เป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะ เราลองมาฝึกแยกส่วนประกอบของคำที่เรียนไปแล้วนะคะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าครูสะกดนะคะวอะดอวัดนะคะวัดพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ วอแหวนนั่นเองนะคะสระคือสระสะกดไปแล้วนะมีตัวสะกดแล้วมันเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศก็คือสระ อะนั่นเองนะคะตามด้วยตัวสะกดตัวสะกดคือตัวดอเด็กค่ะเก่งมากนะคะใครตอบถูกต่อไปอเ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 มตรีเอคำแรกนะคะพยัญชนะต้นก็คือออ่างสระก็คือสระไม่มีตัวสะกดก็คือสระ เอค่ะเออะเอนะคะตัวสะกดไม่มีบอกไปแล้ววรรณยุกต์มีไหม มี มีก็คือไม้ตรีนั่นเองนะคะคำต่อไปรอเออเรอมาจากอะไรคะมาจากสระอะไรเอ่ยเอสระรอเออแต่อย่าลืมนะคะพยัญชนะต้นมาก่อนคือตัวลอลิงตามด้วยสระเออเอออะเออนะคะตัวสะกดมีไหมคะไม่มีนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกคำต่อไป คำว่านอโอกอนกนะคะนอโอ พยัญชนะต้นคือนอหนูนะคะสระคือสระ โอเอ๊ะแล้วทำไมสระโอไม่อยู่เพราะมันลดรูปหายไปเหลือแต่ตัวกอไก่นะคะคือพยัญชนะต้นกับตัวสะกดนั่นเองค่ะสระโอนะคะและตามด้วยตัวสะกดก็คือกอไก่ก็เหลือแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดนะคะต่อไปขอแอะงอแข็งนะคะพยัญชนะต้นคือขอไข่นะคะ สระสระอะไรคะสระ แอะค่ะแออะแอะนั่นเองนะคะและตามด้วยอะไรคะ ตัวสะกดเอ๊ะ แล้วตัวอะมันหายไปไหนมันเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูเพราะว่ามันมีตัวสะกดแม่กงงองูใช่ไหมคะนี่งองูนั่นเองนะคะ ขอแอะงอแข็งต่อไปค่ะ ยอเอะนอเย็นเย็นสบายนะคะคำว่าเย็นยอเอะนอเย็นนะคะ ตัวพยัญชนะต้นก็คือ ยอยักษ์สระเมื่อกี้สระเอะนะคะ เอ๊ะแล้วตัวอะมันหายไปได้ยังไงมันหายไปมันไม่ได้หายไปไหนลูกมันเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูและตามด้วยนอหนูก็คือ ตัวสะกดค่ะต่อไปค่ะคำว่าตบนะคะ ตบอะไรคะตบบอลใช่ไหมตบบอลนะตอโอบอตบนะคะ ตัวพยัญชนะต้นก็คือ ตอเต่าค่ะตามด้วยสระโอเมื่อกี้นะบอกไปแล้วสระโอหายไปเพราะมีตัว สะกดอะไรคะ บอใบไม้แม่กบนะคะอ่ามันก็เลยลดรูปหายไปต่อไป พอลออะก็ผลักเออผลักนะจ๊ะ เมื่อกี้หลายๆคำแล้วไม่มีวรรณยุกต์นะจ๊ะลูกอ่าผลัก ตัวพยัญชนะต้นก็คือ ผอพึ่งลอลิงมีสองตัวค่ะลูกเห็นไหมคะและวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ไม่มีนะแล้วสระล่ะสระ อะนะคะสระอะเอ๊ะแล้วทำไมอะมันหายไปล่ะเพราะมันเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศนะคะเพราะมีตัวสะกดค่ะต่อไปนะคะคออะนอคันคันไม่โทคันขันน้ำส้มมาขันน้ำส้มนะคะ พยัญชนะต้นคือ คอควายนะคะสระเปลี่ยนรูปอะเป็นไม้หันอากาศก็คือสระอะนะคะและตามด้วยตัวสะกดแม่กลคือนอหนูวรรณยุกต์มีไหม มีนะจ๊ะไม้อะไรคะไม้โทค่ะอ่าเก่งมากนะใครตอบถูกลูก ต่อไป ลอเอะกอเล็กเด็กเล็กนะคะเล็กๆนะอ่าพยัญชนะต้นคือลอลิงนะคะสระอะไรคะสระ เอเออาเอนะคะและและและอะไรคะตามด้วยตัวสะกดนะคะสระเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูเพราะมีตัวสะกดนะคะแม่โกกกอไก่นะคะวรรณยุกต์ไม่มีค่ะอ่าใครตอบถูกทั้งสิบข้อเก่งมากเลยยกนิ้วให้เลยเยี่ยมเลย เราลองมาทบทวนนะคะฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมด้วยสระเอจากนิทานที่คุณครูเล่าเรื่องลูกเป็ดผจญภัยจำได้ไหมคะสระเอเป็นสระเสียงสั้นคำที่ประสมด้วยสระเอก็จะมีเสียงสั้นนะคะอ่ะมาคำแรกนะคะคุณครูว่านักเรียนต้องลืมไปแล้วแน่เลยเอ๊ะแต่ว่าหรือว่ามีใครจำได้มาทบทวนด้วยกันนะคะคำแรก แม่ลูกเป็ดนะคะปอเอดอเป็ด หอเอะนอเห็นคำต่อไปนะคะกรอเอะดอเกร็ดอันนี้เกร็ดความรู้นะคะคุณครูบอกว่าถ้าเกล็ดปลาต้องเติมตัวลอลิงแทนรอเรือตัวนี้นะคะลูกอ่าใส่ลอลิงแทนนะคะต่อไปลอเอกอเล็กนะคะเล็กเด็กเล็กนะอเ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 มตรีเอ๊ะเอ๊ะนั่นอะไรนะคะ หอเอะบอเห็บนั่นก็คือลูกเห็บนั่นเองต่อไปค่ะชอเอดอเช็ดเช็ดเหงื่อนะคะโอ้ร้อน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 ใช่ไหมคะอ่าต่อไปปอเอเนาะเป็นนะคะคำต่อไปยอเอเนาะเย็นตอนเย็นแล้วอย่าออกนอกบ้านไปไหนไกลๆเดี๋ยวอันตรายจะเกิดได้นะคะ อ่าเราฝึกอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระเอสระเอเสียงสั้นนะคะคุณครูยกตัวอย่างทั้งคำที่ไม่มีตัวสะกดแล้วก็มีตัวสะกดนะคะมาอ่านคำที่ไม่มีตัวสะกดก่อนคำแรกนะคะ กอเอเกะกอกะเกะกะ ตอเอเตลอเอเล ปอเอเปปอปะเปปะอเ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 มตรีเอดอเอกอเด็กลอเอกอเล็กอันนี้ไม่เป็นตัวสะกดนะคะเปลี่ยนรูปแล้วนะดอเอกอเด็กลอเอกอเล็กเด็กเล็ก ตอเอมาเต็มเต็มใจนะคะปอเอดอเป็ดกอเอบอ เก็บ แล้วก็ตัวอะไรคะ ยอเอนอเย็นนะคะเย็นสบายชื่นใจนะคะ อ่าอย่าลืมทบทวนการอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอเออาเอกันนะคะลูกฝึกบ่อยๆนะคะนักเรียนจะทำได้นะคะสู้ๆนะคะวันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนไว้เราเจอกันใหม่นะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะ